Movie Shake.
สวัสดีครับได้เวลาของ Movie Shake กับผมจโลธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ อัปเดตหนังใหม่ของทางช่อง True Film หนึ่ง สัปดาห์นี้นะครับพบกับภาพยนตร์สยองขวัญผลงานการกำกับของ Blake Einers จากภาพยนตร์ของ Scott Kosar และ Ray Wright ที่เข้าฉายครั้งแรกในปี สองพันสิบ ซึ่งรีเมคมาจากภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องเดียวกันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม The Crazies ในปี สองพันสิบ นี้นะครับผู้เขียนบทและกำกับต้นฉบับดั้งเดิมได้กลับมารับหน้าที่ผู้อำนวยการสร้างนั่นเองครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งในเมืองไอโอวาแถบมิดเวสต์ที่สมมุติขึ้นมาซึ่งต้องต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดจากเพื่อนและคนในครอบครัวที่ตกอยู่ในอาการคลั่งครับเมื่อทุกคนเนี่ยได้รับพิษปนเปื้อนในแหล่งน้ำก็ได้เปลี่ยนทุกคนให้กลายเป็นฆาตกรอำมหิตในขณะที่ทางการตัดสินใจลอยแพชาวเมืองที่ไม่ได้รับพิษให้ไหลไปกับชะตากรรมอันโหดร้ายเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปสามารถรับชมได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทางช่อง True Film หนึ่งครับ เอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.